ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นเสียงจากมินมินเพจ อี แปด Bit Game นะคะ ก็ที่เคยสัญญาไว้แล้วว่าจะมาลอง cast เกมให้ชมกันนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่จะ cast ให้ดูก็จะเป็นตัวเกม Mad Father นะคะ ซึ่งวันนี้ น่าจะ cast ไม่ทันแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้มินมินติดภารกิจตอนเช้านะคะ ก็ไปส่งน้องไปโรงเรียนนะคะ ตื่นเจ็ดโมงเช้า ซึ่งถ้าจะให้ cast ต่อตอนนี้สงสัย จะไม่ไหวแน่ๆเลย ส่วนพรุ่งนี้ก็คือจะพยายาม เอ่อ cast ต่อนะคะ ต่อจากวันนี้ ก็เสียงของมินมินก็ประมาณนี้นะคะ ก็ <laughs> อาจจะฟังไม่ไพเราะสนอหูเท่าไหร่ แต่ก็ทนฟังเอาแล้วกันเนาะ อืมส่วนเรื่องเสียงถ้ามันดังไปเบาไปเสียงแตกยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เนื่องจากว่ามินมินไม่มีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือพยายามลงให้เต็มที่นะคะ เห็นแบบว่าอ่าอยากบางคนอยากเห็นแบบว่า cast เกมนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานที่ลงไปแล้วนะคะ ผ่านเพจนะคะ ที่จะเป็นแปลตัวละครนะคะ ส่วน คนที่กดเข้าไลฟ์มาใหม่ก็ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เว็บเพจ อี แปด Bit Game นะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปนอนพักก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมา cast เกมให้ดูกันนะคะ พรุ่งนี้กลับมาจากโรงเรียนกลับมาจากทำงานรับรองได้ดูแน่นอนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ